สวัสดีครับน้องๆนักเรียนชั้นป .สี่ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการอธิบายวิธีการทำแบบฝึกหัดในบทที่ ห้า นะครับ เริ่มต้นในหน้าที่ ห้าสิบสอง Exercise A โจทย์บอกว่า fill in the blanks correctly ซึ่งหมายความว่าจงเติม fill ในช่องว่าง blank ให้ถูกต้อง correctly นั่นเอง สำหรับ exercise นี้นะครับ ครูจะให้พวกเราทำเฉพาะข้อเลขคู่เท่านั้นก็คือข้อ สอง สี่ หก แล้วก็ แปด นะ โดยมีข้อสังเกตว่าให้พวกเรานั้นเริ่มทำจากในวงเล็บเสียก่อน ว่าในวงเล็บเนี่ยได้เท่ากับเท่าไหร่นะ ก็ใส่ไปในช่องที่เขากำหนดมา จากนั้นก็นำไปดำเนินการต่อกับจำนวนที่เหลืออยู่ อย่างตัวอย่างเนี้ยนะครับ เราทำในวงเล็บเสร็จแล้วเนี่ย เราก็นำไปคูณกับ หนึ่งร้อยสิบสี่ จึงจะได้คำตอบที่แท้จริงมานะ ต่อไป exercise B solve the following problems จงแก้โจทย์ปัญหาต่อไปนี้ and show the workings และแสดงวิธีทำด้วย ก็ทำเฉพาะข้อเลขคู่เท่านั้น เราอย่าลืมว่าต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับ วิธีในการดำเนินการก็คือเราต้องนำตัวเลขจากในวงเล็บนั้นมาหาค่าก่อนก็คือ สามร้อยห้าสิบสี่ คูณด้วย สองร้อยแปด นะ อ่ะ เราก็ดำเนินการหาไปนะลูกนะ ได้เท่าไหร่ตรงนี้เราก็พักเอาไว้ก่อน จริงๆแล้วเราก็สามารถดำเนินการต่อไปได้เลย แต่เนื่องจากตรงนี้เนี่ยตัวตั้งคือ แปดหมื่นสามพันหกร้อยสิบเจ็ด มันมีค่ามากกว่าการคูณตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเรานำจำนวนดังกล่าวคือ แปดหมื่นสามพันหกร้อยสิบเจ็ด เนี่ยมาลบกับจำนวนที่เราหาได้ในตอนแรกเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าจำนวนเนี้ยมันมีค่ามากกว่า เราจึงต้องตั้งใหม่นะข้างๆเลยนะครับ ก็คือนำ แปดหมื่นสามพันหกร้อยสิบเจ็ด ไปลบกับจำนวนนี้เนี่ยที่เราเคยหามาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ อ่ะ ลบกันจำนวนดังกล่าวเนี่ยนะครับ มันคือจำนวนใด เมื่อลบกันแล้วได้คำตอบเท่ากับเท่าใด นักเรียนก็ใส่คำตอบตรงนี้นะ และสุดท้ายเรานำคำตอบจากตรงนี้ มาใส่ให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับ ตรง answer ซึ่งหมายถึงคำตอบเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไป exercise C โจทย์คือ solve the following word problems จงแก้โจทย์ปัญหาต่อไปนี้ and show the workings และแสดงวิธีทำด้วย ครูจะให้พวกเราทำเฉพาะข้อเลขคู่เท่านั้นเหมือนกับข้างบนเลยนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ข้อ สอง เดี๋ยวครูจะอธิบายความหมายของโจทย์นี้ให้ฟังก่อนนะลูกนะ โจทย์บอกว่า A carton of orange weighs one hundred twelve kilograms กล่องส้ม carton of orange เนี่ยนะครับ มันมีน้ำหนักเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลกรัม If a carton of mangosteens is twenty-eight kilograms lighter than the carton of orange ถ้ากล่องของมังคุด mangosteens เนี่ยนะครับ มันเบากว่าก็คือ lighter เนี่ยนะ เบากว่ากล่องของส้ม ยี่สิบแปด กิโลกรัม โจทย์ถามว่า What is the total mass in kilograms of the carton of orange and the carton of mangosteens? น้ำหนักรวมของทั้งสองกล่องก็คือกล่องของส้ม แล้วก็กล่องของมังคุดเนี่ย เท่ากับเท่าใด เท่ากับกี่กิโลกรัม ในข้อที่สองนี้ครูก็ได้ช่วยพวกเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมา นั่นก็คือน้ำหนักของส้มใช่ไหมหนึ่งร้อยสิบสอง ลบกับน้ำหนักของมังคุด ในวงเล็บนี้เนี่ยเราต้องการหาน้ำหนักของมังคุดก่อนว่าน้ำหนักมันเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ และหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำหนักของมังคุดนี้ไปรวมกับน้ำหนักของส้ม ซึ่งโจทย์ระบุมาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง เราจึงจะได้คำตอบของน้ำหนักรวมของทั้งสองกล่องว่ามันหนักเท่ากับกี่กิโลกรัม จากประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้นักเรียนก็แสดงวิธีทำนะ ในการแสดงวิธีทำก็เช่นเคย เราก็แสดงด้วยตัวเลขก็พอนะครับ ไม่ต้องเขียนคำพูดคำบรรยายต่างๆ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของพวกเราไม่ให้เหนื่อยเกินไปนะลูกนะ เมื่อได้คำตอบแล้วเราก็มาสรุปข้างล่างเลยลูกว่ามันได้เท่ากับกี่กิโลกรัมนะ นักเรียนก็เขียน answer แล้วก็ใส่จำนวนที่ได้ลงไปตรงนี้ แล้วก็ใส่หน่วยด้วยในข้อนี้ก็คือกิโลกรัม เติม s ด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักนั้นเนี่ยมันมีจำนวนมากกว่าหนึ่ง เอาละข้อสองก็เรียบร้อย ต่อไปข้อที่สี่ โจทย์เขาบอกว่า Jane collected three thousand fifteen eggs เจนทำการเก็บไข่ได้ สามพันสิบห้า ฟอง She accidentally broke thirty-nine eggs เธอทำแตกโดยไม่ได้ตั้งใจ accidentally เนี่ยนะครับ จำนวน สามสิบเก้า ฟอง She arranged the eggs which were in good condition on tray of twelve eggs each. เธอได้ทำการจัดเรียง arrange ไข่นะ ซึ่งมีสภาพที่ดี good condition on tray ก็คือลงในถาด ถาดละ สิบสอง ฟอง twelve eggs each โจทย์ถามว่า how many trays of eggs can she get? เธอจะจัดเรียงไข่ได้ทั้งหมดกี่ถาด จากโจทย์ในข้อนี้ครูจะไม่เขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ ให้พวกเราเขียนและดำเนินการแสดงวิธีทำด้วยตัวเองนะลูกนะ ข้อสุดท้ายข้อที่ หก A restaurant owner bought fifty-five kilograms of prawns at one hundred forty baht per kilograms เจ้าของภัตตาคาร a restaurant owner เนี่ยนะครับ ได้ทำการซื้อ prawns ก็คือกุ้งที่มีขนาดตัวใหญ่ๆหน่อยเนี่ยเรียกว่า prawns จำนวน ห้าสิบห้า กิโลกรัม ซื้อในราคากิโลละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท He paid the seller with ten thousand บาท เขาได้ทำการจ่ายคนขายไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท โจทย์ถามว่า how much was the change? เงินทอนจะเหลือกี่บาท เอาละเราก็ดำเนินการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ และแสดงวิธีทำให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งครูมานะลูกนะ สำหรับการบ้านในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ